สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ฟรีนะครับผมเพียงแค่เรานะครับกรอกรหัสโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับใครสนใจที่จะรับโค้ดอั่งเปาฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ฟรีนะครับผมเพียงแค่เรานะครับกรอกรหัสโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ให้เรานะครับมาดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนสำหรับแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ให้เราเข้ามาพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดกันได้เลยเนาะสำหรับตัวแอปเนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับในส่วนของ Tap Coin อ่าใครที่ยังไม่มีตัวแอปนี้ก็ให้เราเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะผมจะขึ้นชื่อไว้ให้แล้วก็ตัวรูปแอปนะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับ Tap Coin นะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอปนี้นะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราเข้ามาในแอปได้เลยเนาะส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับหน้าแรกมินิเกมกิจกรรมแล้วก็ฉันนะครับให้เรานะครับกดมาที่เมนูฉันตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เราดูที่เมนูด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจะมีแท็บเมนูอยู่นะครับให้เรากดไปที่อันแรกนะครับผมกรอกนะครับในส่วนของรหัสการเชิญเพื่อนนะครับทั้งหมดเจ็ดหลักในส่วนของรหัสการเชิญเนี่ยถ้าเรามีของเพื่อนนะครับแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเนาะแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ได้บังคับนะต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำเงินจากแอป Tap Coin กันก่อนเลยนะครับว่าจะทำอย่างไรในส่วนของการสร้างรายได้ฟรีจากแอปนี้นะครับในส่วนของเมนูแรกนะครับจะเป็นหน้าแรกนะครับตรงนี้จะมีแท็บเมนูทั้งหมดห้าเมนูนะครับก็จะมีในส่วนของวงล้อแห่งโชคนะครับในส่วนของวงล้อแห่งโชคตรงนี้เนี่ยจะเป็นการจับรางวัลฟรีสิบห้าครั้งนะครับก็ให้เรากดจับรางวัลฟรีได้เลยทั้งหมดสิบห้าครั้งนะครับโดยการหมุนวงล้อรับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับผมอันที่สองตรงนี้เลยการเล่นเกมนะครับก็จะอยู่ในส่วนของเมนูที่สองตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเกมตรงนี้เราไม่ต้องดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งลงในเครื่องของเรานะครับเราสามารถกดเข้าไปเล่นในเกมได้เลยซึ่งในการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยเขาจะให้คะแนนเหรียญทองเราอยู่ที่ด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับเป็นคะแนนที่เราจะได้รับจากการเล่นเกมเมื่อเราเข้าสู่หน้าเกมนั่นเองพอเราเข้าไปเล่นเกมเนี่ยมันก็จะบวกคะแนนให้กับเรานะครับสังเกตที่ด้านบนขวามือนะครับมันจะมีขีดสีส้มเนาะในวงกลมอยู่ถ้าเราเข้าไปครบหนึ่งรอบแล้วเนี่ยอ่าเล่นเกมไปนะครับนี่ครับแล้วก็กดเข้ามาเล่นเกมโดยที่เราไม่ต้องติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรานะตัวเกมเนี่ยเล่นง่ายนะครับผมก็ให้เราเล่นตามระบบเกมได้เลยนะครับผมแอปนี้เล่นไม่ยากนะครับนี่ครับก็กดจิ้มจิ้มเล่นเกมไปนะนี่ครับผมประมาณนี้นะครับผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับพอเราเล่นแล้วนะครับสังเกตที่ด้านบนขวามือนะครับเหรียญทองเนี่ยมันก็จะทำการบวกคะแนนให้เรานะครับอยู่ที่ สิบหก คะแนนเนาะแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้รับคะแนนไม่เท่ากันนะครับก็ให้เรากดเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับอันนี้คือการเล่นเกมนะครับต่อมานะครับผมอันที่สามนะครับตัวนี้จะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับหรือว่าการดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับที่เป็นโฆษณาในแอปเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมเราก็สามารถเข้าไปดูตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเมนูโค้ดอั่งเปานะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาตรงนี้ผมจะแจกให้ในคลิปนี้เลยนะครับให้เราพิมพ์ตามในคลิปนะผมจะขึ้นไว้ให้ในช่องนี้เลยนะครับถ้าใครดูไม่ทันเนี่ยก็กดหยุดคลิปวิดีโอไว้นะแล้วก็ค่อยไปพิมพ์ตามนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็มีตัวเลขเพิ่มมาสามตัวนะโอเคนะครับนี่คือรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับผมก็ให้เรานะครับพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดแลกรับนะครับตรงนี้นะครับผมได้รับเงินมาที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับก็ให้เราทำการกดถอนเงินตอนนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมแนะนำให้เราเลือกเป็น TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็กรอกเบอร์ Wallet ลงในช่องนี้เลยนะครับจากนั้นกดยืนยันการแลกรับได้เลยนะครับผมได้ทำการแลกเงินไปแล้วนะครับผม หนึ่งถึงสาม วันนะเงินถึงจะเข้านะครับหรือว่าไม่เกินสามวันนั่นเองกดยืนยันได้เลยเรียบร้อยนะครับในส่วนของรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับก็ใครที่กรอกแล้วได้รับเงินกันเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ถ้าอยากให้ผมนำมาแจกอีกก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับต่อมานะครับผมตัวนี้จะเป็นการเชิญนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นอยากมีรายได้มากขึ้นเนี่ยก็กดเชิญเพื่อนได้เลยซึ่งการเชิญเนี่ยทำได้ทุกคนนะครับทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการเชิญเพื่อนต่อได้เลยกดเชิญนะครับแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางต่างๆด้วยเทคนิคของตัวคุณเองได้เลยนะครับต่อมาเป็นภารกิจทั้งหมดนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดติดตั้งแอปลงในเครื่องของเราเราก็สามารถติดตั้งดาวน์โหลดได้เลยในส่วนของการดาวน์โหลดแอปตรงนี้เนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือแนะนำให้เราดาวน์โหลดแอปที่มันไม่ต้องทำภารกิจจากการเติมนะครับอย่างเช่นแอปนี้นะครับผมเป็นเกมแนวสร้างป้อมป้องกันฐานใหม่นะครับแจกคะแนนอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น คะแนนกดเข้ามามาดูที่ภารกิจนะครับว่าเขาให้เราทำภารกิจอะไรนะครับซื้อแพ็กเกจ วี ไอ พี นะครับจะได้รับคะแนนถึง สี่หมื่นสามพันสองร้อย นะครับและก็ฝากเงินครั้งแรกนะ ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับหรือประมาณหนึ่งดอลลาร์ประมาณสามสิบห้าบาทอันนี้ก็ไม่คุ้มและสำหรับการทำภารกิจนะครับก็ให้เราทำภารกิจจากแอปที่เราไม่ต้องเติมเงินนะครับในตัวแอปนะอย่างเช่นแอปนี้เนี่ยแจกคะแนนประมาณ สามพัน กว่าคะแนนนะครับเราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับลงทะเบียนนะครับเข้าในส่วนของตัวแอปแล้วเราจะได้รับในส่วนของคะแนนโดยที่เราไม่ต้องติดในส่วนของการเติมเงินนะครับนี่ครับก็จะมีแอปต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็มาลองติดตั้งดาวน์โหลดตรงนี้ดูนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราข้ามมาในส่วนของเมนูที่สามเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามินิเกมเนี่ยคือแนะนำไปแล้วนะเมนูที่สามเนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบการเช็คอินรายวันนะครับในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานอย่าลืมกดเช็คอินทุกวันด้วยนะครับ การเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับทำได้ทุกคนนะครับผมเขามีการจัดอันดับไว้อยู่นะด้านล่างนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะว่าคนที่เขาทำเนี่ยเขาติดอันดับเท่าไหร่แล้วก็ได้เงินรางวัลเท่าไหร่เนาะในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับต่อมานะครับผมก็จะมีในส่วนของภารกิจรายวันนะครับเล่นมินิเกมห้าครั้งนะครับดูโฆษณาสี่ครั้งแล้วก็สำเร็จภารกิจยอดนิยมสองครั้งนะครับเป็นการดาวน์โหลดแอปลงในเครื่องของเรานะครับภารกิจอื่นๆนะครับผมก็จะมีการลองลองเล่นเกมนะครับได้รับเหรียญทองทุกวันนะครับวงล้อนำโชคเชิญเพื่อนโบนัส วี ไอ พี แล้วก็ติดตาม Facebook Fanpage นะครับต่อมาเมนูที่สี่นะครับด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของการถอนเงินตรงนี้การถอนเงินก็คือยอดคะแนนที่เรามีทั้งหมดในการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับแล้วก็นำไปถอนเงินตรงนี้ได้เลยในส่วนของการถอนเงินนะครับถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับเขาจะมีการถอนเงินแบบจำกัดเวลาอยู่ประมาณหนึ่งบาทสิบบาทห้าสิบบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าเราต้องการถอนเนี่ยควรที่จะดูเงื่อนไขในการถอนเงินด้วยนะครับแต่ถ้าเราหมดเวลาการถอนแบบจำกัดเวลาไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มที่สองร้อย ห้าร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน ตรงนี้นะครับเราสามารถทำการเลือกถอนได้เลยว่าเราจะทำการถอนเท่าไหร่เมื่อเรามีคะแนนครบเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถเลือกถอนได้เลยตรงนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับในส่วนของสองร้อย ห้าร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน เป็นในส่วนของช่องทาง True Money Wallet เลยนะครับก็สามารถถอนเงินได้เลยนะตรงนี้นะครับก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวนยี่สิบเอ็ดบาทนะครับที่เราได้เติมโค้ดอั่งเปาไปนั่นเองนะครับเข้า True Money Wallet มาเมื่อสองนาทีที่แล้วนะก็รอไม่นานนะครับได้เงินมาเลยนะครับใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูนะอันนี้มันเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับอ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการเปิดในส่วนของบัญชี True Money Wallet ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของยอดเงินโค้ดอั่งเปาที่ได้รับมาเมื่อกี้เลยนะครับยี่สิบเอ็ดบาทนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาทีที่เราได้ทำการเติมโค้ดอั่งเปาไปเมื่อกี้นะครับผมก็ได้รับเงินจริงแน่นอนเข้า True Money Wallet นะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับผมมียอดเงินจำนวนจำกัดนะครับผมถ้าหากว่ายอดเงินที่ทำการแจกไปแล้วเนี่ยหมดลงนะครับก็จะได้รับในส่วนของคะแนนสะสมแทนนะครับก็ลองเข้ามากดรับดูแล้วกันเนาะก็อัปเดตประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานแล้วก็การแจกรหัสโค้ดอั่งเปานะครับถ้าคุณอยากให้ผมนำโค้ดมาแจกอีกเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ